ตอนเหตุการณ์ปี 53นะคะ
ค่ะ
ก็พอดีมีชาวต่างชาติเนี่ย เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาโดนลูกหลงอ่ะมันลักษณะมันโดนลูกหลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นรัฐบาลก็ช่วยเยียวยาทั้งหมดใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ระหว่างรอเยียวยาเนี่ยเขาก็ไม่มีที่พักไง แต่ทุกอย่างครบถ้วนพาสปอร์ตอะไรคือเขามีหมดเหลือแต่ว่าเงินที่จะ
อืม เขาไม่มี
มีไม่มีเงินซื้อตั๋วกลับบ้าน
ค่ะ
ทางกรมพัฒนาสังคมเนี่ยใช่ไหมฮะก็ดูแลเขามันก็เสริมเนื่องจากตรงนั้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วกรมก็เลยเอามาพักที่บ้านมิตรไมตรีเพื่อฝากเป็นการชั่วคราวเพราะว่าเราจะเอาเข้าสถานก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่สถานสงเคราะห์สำหรับคนต่างชาติอะถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็มาฝากบ้านมิตร ซึ่งจังหวะนั้นเขาเป็นชาวออสเตรเลีย
อืม
นะคะแล้วเสร็จแล้วพอมาทางสถานทูตเนี่ย ก็ ชื่นชมอะขอบคุณกระทรวงอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอเจอแต่นี้เจอเร่ร่อนจริงๆแล้วก็คือถูกล้วงกระเป๋า
อืม อืม
ก็เลยโทรมาขอความอนุเคราะห์เห็นว่าเราเคยช่วยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
พี่ก็เลยปรึกษาท่านอธิบดีประกรณ์นะคะท่านประกรณ์มันก็เลยถามท่านท่านบอกว่า
อา
ถ้า ตามหลักมนุษยธรรมเนี่ยก็ต้องช่วยเขาก่อน
อา
แล้วเราก็ต้องคุยสถานทูตในเรื่องการสอบประวัติสอบอะไรต่ออะไรเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเขา ประวัติความเป็นมายังไงใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราก็เลยประสานทางสถานทูตสถานทูตก็สืบให้หมดว่า ก่ออาชญากรรมไหมเป็นนู่นเป็นนี่อะไรไหมตามหลักของเขาอะนะคะเขาก็ทำประวัติมาให้
ค่ะ
แล้วก็ติดรอญาติ
อืม
ซึ่งจะซื้อตั๋วกลับมา
อืม อืม
ใช่ไหมคะก็หมดปัญหาไปตอนนี้มาก็มีชาวอเมริกามาซึ่งอเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
เจตนาคือเขาซื้อตั๋วมาเที่ยวเดียวแล้วก็หอบเงินมาไม่ได้มาหอบเงินมา
อืม อืม
เสร็จแล้วก็มาอยู่กินกับสาวไทยใช่ไหมคะพออยู่เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็ไปอยู่ภูเก็ตแต่เนี่ยชาวคนภูเก็ตที่เขาเป็นมีฐานะอาหารเขาก็สงสารก็เลยเอาไปอยู่บ้านด้วยแล้วก็พยายามติดต่อทางสถานทูตดูว่ายังไง
อืมอืม อืม อืม
เสร็จแล้วด้วยความที่ เขาคงป่วยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะซึ่งภรรยาคนที่เขาดูแลให้เนี่ยเขาก็ รับไม่ได้กับเรื่องการสูบบุหรี่เพราะเขาเป็นภูมิแพ้เขาก็เลยไม่รู้ทำยังไงแล้วก็
อืม
เออ คนนี้เขาก็เลยโทรหาพี่
อืม
ใช่ไหมคะพี่ก็เลยบอกว่าคุณต้องติดต่อสถานทูตก่อนคุณไม่สามารถนำส่งมาให้พี่ได้เพราะพี่ไม่มีอำนาจในการรับ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเองเนี่ยเรายังไม่มีกฎหมายรองรับเลยเรามีแต่รัฐธรรมนูญมาตรา55รองรับเราใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
สถานทูตก็ทำหนังสือมา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ สืบหาญาติพี่ก็
อืม
เลยถามสถานทูตว่าเอ๊ะกรณีอย่างเงี้ย ก็คือหาความรู้อะว่า
อืม
กรณีอย่างเงี้ยทำไมในเมื่อคุณคนของคุณมาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยคุณก็น่าจะมีสวัสดิการอะไรที่ให้เขาอยู่กี่วัน
อา ต้องช่วย เบื้องต้นก่อนอา
ถูกไหมฮะอย่างน้อยระหว่างรอเช่าโรงแรม
ค่ะ อืม
วันละ450หรืออะไรก็แล้วแต่ค่าโรงแรมเท่าไหร่นี่เท่าไหร่ใช่
ให้เขามีที่อยู่ อืม
ไม่ใช่ว่าคือเราไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่าในกรณีอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เหมือนลักษณะว่าเขาวัดกันด้วยภาษี
อืม
ซึ่ง มิสเตอร์คนนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบของที่ ภาษีที่ดีอ่ะ
อืมอืม
ฉะนั้นเขาก็เลยต้องหาแหล่งที่ต้องเอื้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยทำเรื่องถึงท่านอธิบดีท่านอธิบดีบอกในเมื่อประวัติเขาไม่นั่นก็ ไม่กี่วันก็รับเขาไว้ก่อนละกันพี่ก็เลยรับ
อืม
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วมารายล่าสุดเนี่ยแคนาดา
ค่ะ
ส่งมา เสร็จแล้วพี่ก็บอกว่า ก็พี่จะรับมาแต่พี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมทำไม
คือทำไมเราต้องรับใช่ไหม
ทำไมเราต้องรับคือ
อาค่ะ
มันภาษีคนไทยช่วยกับ Homeless Thailand นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่านะมัน
คน ไทย อา
Homeless Thailand แต่เราไม่ได้ใจดำหรอกแต่ว่าเราก็อยากรู้ใช่ไหมโอเคเราจะรับแต่ขอประวัติอะไรได้ไหมสถานทูตก็ไม่กล้าออกเพราะถือสองสัญชาติเห็นไหมปัญหามันเกิดอีกหนึ่งละ
ค่ะ อืม อืม
แคนาดาโอเคไม่มีปัญหาแต่อีกสัญชาตินึงเราไม่รู้ไง ซึ่งมันต้องไปสืบอีกประเทศหนึ่งอะ
อ๋อ
ซึ่งแคนาดาบอกเขาก็ไม่สามารถ
อ๋อ อืม
ใช่ไหมคะพี่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าไง
ค่ะ อืม
ไม่กล้าที่จะรับ ใช่ไหมคะเพราะว่าเกิดเขาเกิดหลบหนีหรือก่ออาชญากรรมหรืออะไรขึ้นมากลายเป็นเราให้ที่หลบซ่อนขึ้นมาเนี่ย
อาใช่
มันก็จะเป็นกลายเป็นเรื่องระดับประเทศ
ค่ะอืม
เราก็เลยปรึกษาทางสถานทูตแคนาดาบอกเอางี้ เออ สถานทูตน่าจะมีอะไรให้เขาได้มากมากกว่าที่พี่จะเอามาดูแล
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาก็จะลองทำเรื่องถึง ท่านทูตดูว่ากรณีอย่างเงี้ยเนื่องจากเขาสองสัญชาติน่ะ
ค่ะ
จะหาที่ให้เขาอยู่ไหมก็คืออาจจะให้เป็นรายวันไปวันละเท่าไหร่
อา
แล้วเขาก็ไปหาห้องเช่ารายวันถูกๆอย่างเช่นเกสต์เฮาส์วันละ100หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาได้วันละ450กินอยู่นั่น
อืม
ประมาณ10กว่าวันซื้อตั๋วให้กลับป้ายังดูดีกว่า
อืม อา
ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ยังดูแลได้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเช่าอยู่ตรงนี้แต่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้รังเกียจหรอกพี่ก็เลยโทรคุยกับทางกระทรวงการต่างประเทศว่ากรณีอย่างเงี้ยเขาบอกจริงๆแล้วก็ต้องเป็นภาระของสถานทูตนะแต่ถ้าอนาคตมันมากกว่านี้ล่ะ
อืม อา ค่ะ
พี่ก็เลยนำเสนอกรมไปนะคะ
ค่ะ
ท่านอธิบดีก็ท่านผอ.พี่ก็ท่านผอ.กบเนี่ยแกก็รับเรื่องไว้แต่แกก็จะลองทำเสนอขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเรามาร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะโอเคเราจะมีที่ให้แต่กระทรวงการต่างประเทศลองดูกับสถานทูตนะว่าเขาสามารถที่จะเฉลี่ยเป็นค่าอาหารหรือขอเป็นค่าอาหารในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ อืม
low class
อืมค่ะ
ไม่มีที่พักแต่มีรายวันให้วันละเท่าไหร่กี่ร้อย
อืม
คุณก็ขอเป็นค่าอาหารผลักดันมาให้ดูแลเขาได้ไหมแต่สถานที่โอเคเราให้อยู่ฟรีเราจะได้มาปรับแผนในการทำงานของเรา
อา อา
เนี่ยค่ะพี่ก็ทำเสนอท่านผอ.ซึ่งตัวนี้เราก็อยู่ระหว่างร่างและอีกอย่าง มันจะเปรียบกับ OSCC ไม่จะโทษทีค่ะมันจะเปรียบกับอาเซียนไม่ได้ เพราะอาเซียนเข้ามาเราต้องดูแลเขาเหมือนคนของเราถูกไหมคะฉะนั้นใช่อันนี้มันยุโรป
ค่ะ อาค่ะแต่คราวนี้มันนอกอาเซียน อา
ฉะนั้นเราก็ต้องมาทำความตกลงกันกับกระทรวงการต่างประเทศกับสถานทูตในกรณีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นระดับประเทศแล้วแหละ
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะส่วน OSCC นะพี่ไม่ค่อยกังวล
อืม
เพราะว่าถึงณวันนี้เราอาจจะดูไปตามกระบวนการก่อนว่าเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์ไหม
อืม
ใช่ไหมคะถ้าเข้าเนี่ยเราก็ผลักดันให้ตม.ไปแต่ถ้าพอในปี58ปั๊บอาเซียนเนี่ย
อืม อืม
เราก็เตรียมความพร้อมของเรา
อืม
ใช่ไหมคะว่าในเมื่อเขามาแรงงานแล้วเนี่ยถ้าเขาเหมือนแรงงานเราว่าถูกโกงถูกอะไรขึ้นมาไม่มีที่พักเราก็ต้องรับ
เป็นอาต้องรับอืม
ค่ะ นะคะ